ผีตายาย กับข้าวมื้อสุดท้าย ตาเพลินกับยายจำปา สองสามีภรรยาฐานะยากจน อาศัยอยู่ในกระท่อมกลางไร่ ค่ำคืนนั้นขณะที่ทั้งสองกำลังกินข้าวอยู่ ก็ได้ยินเสียงร้องของเด็กทารกแว่วดังมา จึงพากันออกมาดูที่กลางไร่ พบว่ามีทารกน้อยน่าจะคลอดได้ไม่ถึงเดือน ถูกนำมาทิ้งไว้ มีมดไรไต่ตอมเต็มไปหมด ทั้งสองมองรอบๆก็ไม่เห็นใครเลย พวกเขารู้สึกสงสารเด็กทารกคนนี้มาก จึงอุ้มกลับไปไว้ที่ไร่ ส่วนแม่ของเด็กได้ซ่อนตัวอยู่แถวนั้น เมื่อเห็นว่าสองตายายเอาลูกของตนไปเลี้ยงแล้ว ก็รีบหนีไปทันที สองตายายได้เลี้ยงดูเด็กทารกเป็นอย่างดี แม้จะยากจนข้นแค้นให้กินตามมีตามเกิด แต่เด็กชายน้ำเพชรก็มีจิตใจที่ดีงาม กตัญญูรู้คุณ ช่วยเหลืองานของสองตายายมาตลอด กระทั่งน้ำเพชรโตเป็นหนุ่ม ยังช่วยเหลือดูแลตายายเป็นอย่างดี อยู่มาวันหนึ่ง สองตายายเห็นว่าหลานชายอยากกินแกงหน่อไม้ จึงไปขุดหน่อไม้ที่กลางป่า ทำเป็นแกงหน่อไม้แสนอร่อย ไว้รอหลานชายกลับจากทำงาน โธ่ตายาย ไม่น่าลำบากไปหาหน่อไม้มาเลย เนี่ยถ้าผมรู้นะ ผมจะไม่ยอมให้ตายายไปแน่ๆ ตายายยิ้มกว้างอย่างชื่นใจ เมื่อได้ยินคำตอบของน้ำเพชร ข้ากับยายของเอ็งอยู่ว่างๆมานานแล้ว เอ็งไปรับจ้างทำไร่ทำนามาเหนื่อยๆ ข้าก็อยากทำอะไรให้เอ็งกินอร่อยๆบ้าง โธ่ตา ผมไม่เคยหวังว่าจะให้ตากับยายมาทำกับข้าวให้ผมกินสักหน่อยอ่ะ ตากับยายเลี้ยงผมมาจนโตขนาดนี้ ผมเองสิที่ควรทำให้ตากับยายได้กิน พวกเขาทั้งสามกำลังกินข้าวเย็นอย่างเอร็ดอร่อย อยู่ๆก็มีหญิงวัยกลางคน แต่งตัวสวยนามว่าการดา พร้อมกับชายฉกรรจ์ซึ่งเป็นลูกน้องของเธอมาหาพวกเขา และแสดงตนว่าเป็นแม่แท้ๆของเด็กทารกที่นำมาทิ้งไว้เมื่อสิบแปดปีก่อน ทำเอาน้ำเพชรตกใจมาก เขาไม่อยากเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้คือแม่แท้ๆของตน
ฉันมาทวงลูกของฉันคืน
เอ็งหมายถึงเด็กทารกคนนั้นใช่ไหม ที่ถูกแม่ใจร้ายทิ้งไว้กลางไร่
ถึงฉันจะใจร้ายแต่ฉันก็มีเหตุผล เพราะตอนนั้นฉันยังไม่พร้อม แต่ตอนนี้ฉันมีพร้อมทุกอย่างแล้ว ตากับยายส่งหลานชายมาให้ฉันดีกว่า ฉันจะเอาลูกของฉันไปเลี้ยงเอง
ข้าไม่รู้เอ็งเป็นใครมาจากไหนแต่สิบแปดปีที่ผ่านมาเอ็งทิ้งลูกไว้ให้ข้าสองคนเลี้ยงโดยที่ข้าก็ไม่ได้เป็นญาติกับเอ็งเลย เอ็งไม่เคยมาดูมาแลมันเลยแล้วยังมีหน้าจะมาเอาคืนอีกหรือ
ก็มันเป็นลูกของฉันโดยสายเลือดนะสิ ฉันมีสิทธิ์ ส่วนตากับยายเป็นใครก็ไม่รู้ คงไม่มีสิทธิ์อะไรหรอกนะ
ข้าไม่ยอมให้มันไปหรอกขืนมันไปแล้วก็อาจตกระกำลำบากกว่าเดิมเพราะแม้ว่าเอ็งจะเป็นแม่แท้ๆของมันแต่เอ็งไม่ได้เลี้ยงดูมันมาจะเกิดความรักความผูกพันได้ยังไงกันเล่า การดาคิดว่าเหตุผลที่สองตายายไม่ยอมให้ลูกชายมากับตน คงเพราะต้องการเงินทอง เธอจึงหยิบเงินมาปึกหนึ่งแล้ววางไว้บอกว่าเป็นค่าเลี้ยงดูตลอดระยะเวลาสิบแปดปีที่ผ่านมา แล้วก็ให้จบๆกันไป เพราะตอนนี้พ่อแม่ของอดีตสามีต้องการทายาทผู้ชายมาสืบสกุล เธอจึงต้องมาตามตัวลูกชายแท้ๆกลับไปรับมรดก เนื่องจากในตอนนั้นเธอเป็นแค่เด็กสาวใจแตก ทำให้พ่อแม่ฝั่งสามีไม่ยอมรับ แต่เมื่อสามีเก่าของเธอแต่งงานใหม่กลับไม่สามารถมีลูกด้วยกัน พ่อแม่ของสามีเก่าจึงได้ย้อนกลับมาหาเธอ แล้วให้ตามหาหลานชายมารับมรดกซะ เธอก็จะได้ส่วนแบ่งพวกนั้นไปอีกด้วย ไม่ ผมไม่ต้องการไปกับคุณ แม้ว่าคุณจะเป็นแม่แท้ๆของผมหรือไม่ก็ตาม ผมต้องการจะอยู่กับตายายที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กผมไปกับคุณไม่ได้หรอก
เธอคิดดีๆนะว่าชีวิตนี้ เธอจะมีปัญญาหาเงินได้เป็นสิบสิบล้านหรือเปล่า ถ้าเธออยากมีชีวิตที่ดี ก็จงไปกับฉันซะตอนนี้
ไม่ หัวเด็ดตีนขาดยังไงผมก็ไม่ยอมไปกับคุณ ผมไม่ทิ้งตากับยายของผมเพื่อไปไหนเด็ดขาด การดาไม่พอใจอย่างมากสั่งให้ลูกน้องมาจับเอาตัวน้ำเพชรไป เขาขัดขืน แต่อย่างไรก็สู้แรงชายฉกรรจ์ไม่ไหว สองคนนั้นกำลังพาน้ำเพชรขึ้นรถ แต่แล้วสองตายายก็ได้มาขวางเอาไว้ พวกเขาแปลกใจมากที่ตายายแก่ชราทำไมถึงเดินเร็วขนาดนี้ พวกเอ็งปล่อยตัวหลานชายข้าไปเดี๋ยวนี้ ไม่ได้หรอกตาผมต้องทำตามคำสั่งของคุณนาย น้ำเพชรกำลังจะถูกเอาตัวไป สองตายายใช้แรงผลักชายฉกรรจ์จนล้มหน้าคว่ำ แล้วหน้าตาของตายายก็เปลี่ยนไป หน้าเขียวช้ำดวงตาขาวโพลน สยะยิ้มกว้างสุดสยองออกมาจนเห็นฟันดำๆทำเอาชายฉกรรจ์ถึงกับผงะ การดามาเห็นเข้าก็ตกใจจนแทบช็อก ไม่คิดว่าสองตายายจะเป็นผี
นี่มันอะไรกัน ผีสองตายายเลี้ยงดูลูกชายของฉันงั้นเหรอ
<laughs> แล้วคุณนายยังอยากได้ลูกชายที่ถูกผีอย่างพวกเราเลี้ยงมากับมืออยู่ไหมล่ะ การดาสติแตก รีบบอกคนขับรถให้ขับออกไปจากบ้านหลังนี้ทันที เพราะเธอไม่อยากได้ลูกชายที่ถูกผีเลี้ยงมา เกรงว่าลูกชายจะมีนิสัยที่ไม่เหมือนคนทั่วไป และอาจนำพาโชคร้ายมาให้กับเธอ เมื่อเหตุการณ์สงบลง น้ำเพชรทั้งแปลกใจและสับสน แต่ความรู้สึกของเขาที่มีให้แก่ตาและยายยังมีเหมือนเดิม เพราะเขายังรักและเคารพสองตายายเสมอ แม้ว่าท่านจะตายแล้วกลายเป็นผีไปแล้วก็ตาม น้ำเพชร ได้สอบถามเรื่องราวทั้งหมดของตายายว่ามันเป็นแบบนี้ได้อย่างไร ตายายตอบน้ำเพชรด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยและผิดหวัง พวกตนนั้นได้เสียชีวิตในวันที่ไปขุดหน่อไม้กลางป่า ท่านทั้งสองถูกงูฉกจนเสียชีวิต แต่ด้วยความรักและยังเป็นห่วงหลานชาย อยากให้หลานชาย ได้กินกับข้าวที่ตนตั้งใจทำอีกสักครั้ง แม้มันจะเป็นข้าวมื้อสุดท้ายที่ได้กินด้วยกันก็ตาม พวกเขาจึงกลับมาอยู่กับหลานชาย จนได้ร่วมวงกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันสามคน น้ำเพชรทั้งซาบซึ้งและเศร้าเสียใจอย่างมาก นั่งลงกราบเท้าผู้มีพระคุณ ผมไม่นึกเลยว่าวันที่ตากับยายไปหาหน่อไม้ จะทำให้ตากับยายเสียชีวิต ผมจะพาเพื่อนไปหาศพของตายายมาเผาเองนะครับ ต่อจากนี้ตายายไม่ต้องห่วง ผมสัญญาว่าจะดูแลไร่ดูแลบ้านให้ดี ขอบคุณสำหรับข้าวมื้อสุดท้ายที่ตั้งใจทำให้กับหลานคนนี้ได้กิน มันอร่อยมาก และผมจะไม่มีวันลืมรสชาติแกงหน่อไม้ชามนี้ไปตลอดชีวิต ขอบคุณความอบอุ่นและความสุขที่ตากับยายมีให้ผมนะครับ มันมันทำให้ผมไม่รู้สึกขาดอะไรเลยแม้แต่น้อย ขอบคุณจริงๆครับ คุณตา คุณยาย สองตายายน้ำตาคลอ แต่พวกเขาก็หมดห่วงแล้ว เพราะน้ำเพชรโตพอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ วิญญาณตากับยายจึงค่อยๆหายไป น้ำเพชรกับเพื่อนพากันนำศพสองตายายมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา เขาก็ได้บวชเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้สองตายาย เพราะเขาอยากให้ตายายไปสู่ภพภูมิที่ดีที่สุด แต่ในขณะที่พระน้ำเพชรกำลังนั่งสมาธิอยู่บนกุฏิ ก็มีเสียงเรียกจากผู้หญิงคนหนึ่งดังมาจากด้านนอกกุฏิ ท่านเปิดหน้าต่างดูก็แปลกใจมาก เพราะภาพที่ท่านเห็นคือการดาแม่แท้ๆของท่าน ในสภาพเปียกปอน หน้าตาปูดบวม เธอร้องไห้โหยหวน เพราะต้องการส่วนบุญจากพระลูกชาย พระน้ำเพชรได้แต่พยักหน้า และรับปากว่าท่านจะอุทิศไปให้ ไม่โกรธไม่แค้นที่แม่ทิ้งเขาไป ขออโหสิกรรมให้ทุกอย่าง การดาได้รับผลกรรมของตนเอง เพราะหลังจากที่ไม่ได้ตัวน้ำเพชรกลับไป ก็ถูกพ่อแม่สามีเก่าเล่นงาน เธอหนีตายกระโดดลงน้ำทั้งๆที่ว่ายน้ำไม่เป็น แล้วสุดท้ายก็ถูกกระแสน้ำพัดจนหายไป ร่างของเธอลอยขึ้นมาที่แม่น้ำใกล้กับวัดที่พระน้ำเพชรบวชอยู่ วิญญาณของการดาเห็นพระลูกชายได้บวชอยู่ จึงได้มาขอร้องให้พระลูกชายช่วยเหลือนั่นเอง ถ้าคุณเป็นน้ำเพชร จะให้อภัยและอุทิศบุญให้การดาผู้เป็นแม่บังเกิดเกล้าหรือไม่ มาร่วมกันอนุโมทนาบุญกับพระน้ำเพชรกันได้นะครับ สาธุ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี ทรี ดี ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ